ตามหาสิ่งของเหล่านี้ในโหมด Hardcore ทุกคนคิดว่าผมจะทำได้หรือไม่ ภายในระยะเวลา ห้า นาที ก่อนจะไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Let's go โยทุกคน วันนี้ผมจะมาทำภารกิจตามหาสิ่งของ สาม อย่างนี้นะทุกคน ก่อนอื่นเราต้องตัดไม้เพื่อทำอุปกรณ์กันก่อนนะ และหลังจากนั้นอ่ะ เราจะค่อยๆหาไป นั่นไงต้นไม้เจอแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้ได้ไม้มาแล้วทำอุปกรณ์ก่อน ผมคิดว่าอุปกรณ์ไม้เนี่ยไม่ค่อยทน มันไม่สามารถขุดเพชรได้เลยนะทุกคน แต่มันก็จำเป็นในช่วงแรกๆนะ ตอนนี้ได้ตัวค้ามาแล้วนะทุกคน โอเคทำอุปกรณ์กันต่อ ผมต้องเอาหินมาทำเป็นอุปกรณ์ก่อนนะ โอเค หลังจากนั้นผมจะลงไปใต้เหมือง และตอนนี้ผมก็ค่อยๆลงไปด้านล่าง โอ้ มองไปด้านล่างแล้วอ่ะลึกไม่เบาเลยนะ ถ้าตกลงไปเนี่ยผมไม่อยากจะคิดเลย และด้านล่างนั้นมีลาวา ผมคิดว่าน่าจะมีเพชรอยู่ นั่นไงทุกคน ผมเห็นถ่านหินแล้ว ผมจะเอาถ่านหินก่อนนะ เพราะว่ามันจะช่วยทำเป็นท็อตได้ โอเค ผมจะขุดดิ่งตรงนี้แล้วกัน อุ้ย เสียวหน้าดู พลาดไปเนี่ยไม่อยากจะคิด ได้สร้างโลกใหม่แน่ โอ้ยทุกคน ผมเจอเหล็กแล้วนะทุกคน นี่คือสิ่งของที่เราต้องหาชิ้นแรก และของชิ้นต่อไปก็คือทองนะทุกคน ลืมไปผมยังไม่มีเตาเผานะ ผมขอคราฟก่อน โอเค ได้มาแล้ว ผมต้องรีบนะ เพราะผมมีเวลาแค่ห้านาทีนะทุกคนในคลิปนี้ ตอนนี้ผมขอเอาเหล็กมาเผาก่อน อืม ขอมองดูรอบๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรนะ ด้านล่างเป็นลาวา ผมต้องลงไปด้านล่าง เพราะด้านบนอ่ะแทบจะหาเพชรไม่ได้เลย เออทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมด hardcore ด้วยนะ ผมคิดว่ามันจะยากกว่า map ทั่วไปนะ นั่นไงทุกคนทอง แต่เอ้ยทุกคนเจอเหล็กอีกแล้ว เจอเหล็กเราก็ไม่พลาด เราต้องเก็บไปให้เยอะที่สุด เพราะว่าผมต้องทำอุปกรณ์จากเหล็กด้วยนะ มันจะขุดเพชรได้อะตอนนี้ผมต่อตัวขึ้นมาด้านบนแล้วล่ะ และด้านล่างนั่นเป็นหินงอกอ่ะทุกคน ถ้าตกลงไปเนี่ยเจ็บน่าดูนะ นี่ไงทอง แล้วผมเจอภารกิจชิ้นที่สองนะทุกคน และภารกิจสุดท้ายก็คือตามหาเพชรหนึ่งเม็ดนะทุกคน หรือว่ากี่เม็ดก็ได้ถ้าเจออะแต่ผมคิดว่ามันจะเป็นภารกิจที่ยากแน่นอน ตอนนี้ผมต้องลงไปด้านล่างเพื่อหาเพชรนะ ตอนนี้ผมก็ลงมาด้านล่างแล้ว ผมโชคดีนะที่ได้ถ่านหินมาตอนแรกอ่ะ เพราะได้ทำเป็นทอร์ชแต่ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า ผมหิวมากๆแล้วตอนนี้ และด้านบนอ่ะกำลังจะมืด ผมขอหลบอยู่ในนี้แล้วกัน เพราะผมยังไม่มีเตียงนอนเหมือนกันเลย เออตอนนี้ผมก็รู้สึกหิวแล้วนะ แต่ด้านบนอ่ะขึ้นไปไม่ได้ทุกคน เพราะว่ามีพวกซอมบี้พวก creeper เยอะเลย ผมขอดูการเผาของเหล็กก่อนแล้วกัน อืม เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะสำหรับทอง และได้เหล็กมาเยอะเลย และผมก็ทนหิวไม่ได้ ผมต้องขึ้นมาด้านบนในเวลาตอนกลางคืน นี่ไงผมเจอวัวหนึ่งตัว โอเค ผมต้องฆ่ามัน ทุกคนดูรอบๆตัวผมสิ ซอมบี้กับ creeper เยอะเลย และแล้วซอมบี้ตามผมมา โอเคผม ผมต้องหนีแล้วทุกคน ตอนนี้ เพราะตอนนี้ผมเหลือหัวใจแค่เพียงดวงเดียว ลงทางนี้น่าจะไวสุดแล้วล่ะทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็กลับลงมาที่ด้านล่างแล้ว ขอตั้งหลักก่อน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ผมได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้อยู่รอบๆตัวเราเลยนะ แต่ผมไม่ไม่รู้ว่ามันอยู่แถวไหนอะ แต่ตอนนี้ผมขอหลบอยู่ในนี้ก่อนละกัน พรุ่งนี้เช้าอ่ะเราค่อยไปจัดการมัน แต่เสียงพวกมันเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลย ผมไม่กล้าออกไปสำรวจเลย นี่ก็เอาเนื้อที่ได้เมื่อกี้มาย่างก่อนนะ เฮ้ยทุกคนเสียงน่ากลัวมาก อย่างน้อยอยู่ในนี้ก็อบอุ่นเหมือนกันนะ พรุ่งนี้เช้าอ่ะค่อยขึ้นไปหาอะไรด้านบน ได้เนื้อมาชิ้นเดียวก็ประทังชีวิตกันไปก่อน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะทุกคน รอดมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยทุกคนนั่นไงหมู่บ้าน เราไปสำรวจหมู่บ้านกันดีกว่า เผื่อจะเจอเพชร เอ้ย นี่ไงหีบ ขอดูในหีบนี้ก่อนแล้วกัน ทุกคนมันมีแค่ผลไม้นะ ขอเอาไปไว้ประทังชีวิตก่อนแล้วกัน แล้วผมก็สำรวจหมู่บ้านนี้มาทั้งวันแล้วนะ ไม่เจออะไรเลย แต่ผมก็ดูของมาได้หลายอย่างนะ เตียงเนี่ยผมก็แอบเอาของชาวบ้านมาด้วยนะ ขอนอนก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ แล้วตอนนี้ก็เช้าแล้วผมต้องลงกลับไปที่เหมือง เพื่อหาเพชรหนึ่งเม็ดนะ ตอนนี้ผมลงมา ลึกเลยนะทุกคน แต่ด้านล่างนั้นมืด มืดมากเลยทุกคน เอายังไงดี และนั่นคือซอมบี้ เราจำเป็นต้องกำจัดมันนะทุกคน เพื่อที่จะลงไปหาเพชรให้ได้อะ แล้วตอนนี้ผมก็ฆ่ามันได้เรียบร้อยแล้วล่ะ ผมขอขุดดินลงไปด้านล่างก่อนแล้วกัน แต่ต้องติดท็อตก่อนนะ เพราะด้านล่างอ่ะเราไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้าง นี่ไงลงมาด้านล่างแล้ว ผมเหมือนจะเห็นซอมบี้อยู่ไกลๆนะทุกคน แต่เราไม่ไปยุ่งกับมันดีกว่า ด้านหน้ามีลาพิษอยู่ แต่มันไม่ใช่เป้าหมายของผม โอ้โถงใหญ่เหลือเกิน เราจะหาเพชรเจอได้ยังไงเนี่ย โอเค ผมขอติดท็อตรอบๆก่อนนะ เพื่อจะได้มองเห็นพวกศัตรูหรือเพชรต่างๆนะ จากที่ผมดูตอนนี้อ่ะยังไม่เจออะไรเลย แต่เหมือนจะเจอทองนะทุกคน เดี๋ยวค่อยขุดก่อนแล้วกัน โอ้ยทุกคน ผมโดน skeleton ยิง อยู่ไหนอ่ะ โอ้นี่ไงผมเห็นแล้ว แล้วผมต้องทำไงเนี่ย ผมลองต่อสู้มันก่อนนะ เผื่อจะชนะ เอาจริงๆผมก็ไม่ได้อยากต่อสู้นะ แต่เอ้ยทุกคนมันยิงแรงมากเลย เอายังไงดี ถ้าจะหนีอ่ะผมคิดว่าน่าจะไม่ทันแล้วล่ะ นั่นไง ยิงโคตรแรงแหละทุกคน ขอบคุณทุกคนนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้อ่ะผมไม่ผ่านภารกิจนะ ขาดแค่เพชรหนึ่งเม็ด และคลิปวิดีโอหน้าทุกคนอยากให้ผมตามหาสิ่งของอะไรอีก อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ Let's go แล้วเจอกัน